ไปดูความเดือดร้อนของประชาชนในหลายพื้นที่จังหวัดภาคใต้โดยเฉพาะนครศรีธรรมราช 23 อำเภอนะครับที่เกิดน้ำท่วมครับคุณสมเกียรติ นูมหันต์ผู้สื่อข่าวของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นมีรายงานสดเข้ามายามค่ำคืนแบบนี้ครับ ติดตามจากคุณสมเกียรตินะฮะ ครับเชิญครับ
ขอบคุณทั้ง3ท่านครับสถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีน้ำท่วมขังนะครับเนื่องจากน้ำทะเลนะครับยังหนุนสูงอยู่นะครับทำให้การระบายน้ำในพื้นที่ของอำเภอปากพนังและก็อำเภอเมืองเป็นไปอย่างช้าๆทำให้ในหลายอำเภอนะครับได้รับผลกระทบเนื่องจากมีน้ำท่วมขังในขณะเดียวกันนะครับปัญหาหลักๆของพื้นที่น้ำท่วมขังโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนปากนครอยู่ตรงด้านหน้าของตลาดเทศบาลนครศรีธรรมราชนะครับก็ยังคงเป็นปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมขังซึ่งจุดนี้มีน้ำท่วมสูงประมาณ 40-50 เซนติเมตรก็ว่าได้นะครับและปัญหาหลักๆสำคัญก็คงเป็นการที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังแล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องของคลื่นน้ำนะครับที่ซัดเข้าไปในตัวบ้านโดยเฉพาะนะครับบ้านที่มีประตูม้วนเหล็กนะครับและก็ประตูกระจกนะครับก็จะได้รับผลกระทบจากคลื่นน้ำที่รถวิ่งผ่านไปผ่านมาโดยเฉพาะรถที่ใช้ความเร็วนะครับก็จะได้ ทำให้บ้านได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนบางร้านค้านะครับก็ต้องมีการคอยตะโกนบอกให้รถขับรถอย่างช้าๆบางคนนะครับก็จำเป็นที่จะต้องนำรถขับมาจอดขวางตรงบริเวณกลางถนนและก็ส่งสัญญาณบอกนะครับว่าให้ขับรถช้าๆนะครับแล้วก็ทำให้ ในพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับคนที่จะใช้รถใช้ถนนนะครับก็ต้องชะลอความเร็วเนื่องจากเป็นพื้นที่ชุมชนและก็มีคนอาศัยอยู่บ้านบางบ้านประตูเหล็กพังนะครับและบางบ้านก็กระจกแตกจากคลื่นน้ำที่ซัดไปด้วยความเร็ว คุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้ว่าในพื้นที่ของตรงบริเวณถนนเส้นปากนครนะครับเป็นพื้นที่ใจกลางเมืองและเป็นพื้นที่เศรษฐกิจของนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งตรงนี้มีร้านค้าอยู่ในพื้นที่มากมายเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขาหน่อยพี่ครับสวัสดีครับในตรงนี้ ครับเป็นไงบ้างครับร้านค้าเราเสียหายบ้างน้อยแค่ไหน
ก็ใช้ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับมีอะไรพังบ้าง
ก็มีตู้ โต๊ะที่ว่าแช่น้ำใช่ค่ะค่ะ
พังหมดเลย ส่วนใหญ่มันพังจากอะไรฮะ
ก็แรงน้ำค่ะ
รถที่
ใช่ค่ะวิ่งเข้า
อยากฝากอะไรคนที่ใช้รถใช้ถนนตรงนี้
ก็พยายามเบาๆนิดไปได้แต่ค่อยๆไป
ค่อยๆไป
นะ
อย่าขับเร็ว
จ้ะ
เพราะคนเดือดร้อนเห็นบางบ้านที่กระจกแตกเลย
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีคือว่าเศษเหล็กหรือว่าอะไรไปกระทบอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แตกเลยเนาะ
ใช่
ก็ขับเบาๆเนาะช่วง
จ้ะจ้ะ
โอเค นั่นแหละครับก็เป็นเสียงของผู้ประกอบการที่อยู่ตรงบริเวณนี้ร้านคุณพี่เขาก็เสียหายนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูภาพรวมตลอดทั้งวันในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะครับในขณะนี้นะครับก็ยังคงเป็นตัวเลขเดิมนะคือน้ำท่วมขังทั้งหมด 23 อำเภอนะครับแม้ว่าวันนี้ในพื้นที่ปริมาณฝนจะไม่ตกลงมาเพิ่มเติมแต่เนื่องจากช่วงนี้น้ำทะเลหนุนสูงนะครับทำให้การระบายน้ำลงทะเลเป็นไปอย่างช้าๆส่งผลให้น้ำท่วมขังกินระยะเวลานานสิ่งที่ทางจังหวัดเป็นกังวลตอนนี้นะครับก็คือพื้นที่ของอำเภอเชียรใหญ่อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอจุฬาภรณ์ที่ยังไม่สามารถระบายน้ำไปยังอำเภอปากพนังเพื่อลงทะเลได้ทำให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนอย่างหนักซึ่งหลายหน่วยงานรวมถึงภาคเอกชนนะครับก็พยายามที่จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดคือการส่งต่อสิ่งของบรรเทาทุกข์ข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงที่รอน้ำลดระดับลง คุณผู้ชมครับในส่วนของอำเภอเมืองปากนครก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและก็รอการระบายน้ำลงสู่ทะเลช่วงอำเภอปากนครช่วงตำบลปากนครเช่นเดียวกันนะครับแต่ตอนนี้อย่างที่บอกไปน้ำทะเลหนุนสูงต้องรอประมาณวันที่ 8 หรือวันที่ 9 นะครับจะสามารถระบายน้ำลงทะเลได้เกือบทั้งหมดซึ่งนั่นหมายความว่าสถานการณ์ในพื้นที่นครศรีธรรมราชอาจจะเข้าสู่ภาวะปกติครับและทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับทั้ง3ท่าน